กแล้วกันเบื่อเบเบื่อเบื่อแล้วนะเบอยม่ามูบัวนะถ่ายวิดีโออยู่โอหัเข้าไปหน่อยได้ไหมได้ไม่เห็นว่ะ

แล้วนกิน้เแลมาดูสวยใช่้ไแดงคนหลังน้อยคนต่ำโอ้มันไวจรเลยขึ้นเลยก้นตเลยเก็นดีเหมอนเทคเคนโอ้ยได้ข้าวต้มนะอร่อยเลยเป็นด มาแล้วมาแล้วมาแล้วป้าป้าไม่ลุกขึ้นดูเหรอครับนี่นั่งดูไปเห็นนี่ไปกินหน่อยนึงในเต็มไปหมดไม่ได้ดมดไม่มีทะเลที่ร้านตอนตอนเลยไม่เห็นดมโดมไม่เห็นโดมไม่แข็งในนี่ไงโอ้ทำไมไม่แดงเหมือนเขาล่ะเดียวกันแดงเปล้างกันดีเอาไปแล้ว เล่นตัวยู่ได้ตัวยู่ได้อันนี้อน้กขึ้นเร็วอ่ะอยู่บ้านเต้นไปไม่ได้ไม่เงาไมมันออกเร็วจาแฮะค้น้

ครับอันนี้เป็นผู้ชีปลาอันนี้พูดสุภาพดูไหมก้ากล้องยังกล้องยังเจ๊งแล้วครับเล่นเก้จเจ๊งแล้วฮะรับแสงได้เต็มที่แต่รับแสงวัตถุไม่ได้รับแสงรับแสงไฟได้อ๋อแสงร้านนะผมโอ้โหกล้องยังเจ๊งแล้ว เฮ้ยแสงมันเริ่มต้าขึ้นแล้วอ่ะจัดแต็มขาแว่นมาเว่นไปมั้ยไม่ใช่แล้วมุราอะไม่เสร็จนะต้องบอกก่อนนะยังไม่เสร็จเน่ย ครับครับมได้ค่นด้ว่นดวงแล้วงเล้วเดดแล่นล้วล่นดวงแเด่นดด้เด่นดวง่แล้วเด่นนดวนลงด้วเดด้แล้วเด่นดวงแล้วเด่นดนดวงแลด้แล้วเด่นดด้แล้วเดนเนด้วเด้แล่นด้แล้ว ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะบอกกลนนะยังไม่เสร็จนีเพิ่มไปพ่อถ่ายรูปคนนี้มีอะไรแม่ถ่ายรูปก็จิมต้องแสงลงเลเป็นสองเป็นลำลัเลยไม่เป็นมั้งมันตามากเป็นไม่เห็นเป็นเลยจิมจะขึ้นไปบนงตรงมันสองอย่ามปไหนจิ๊ดดี้ไอ่นี่มองไงไปแน่